พาคุณผู้ชมไปดูทางกรมสุขภาพจิตค่ะ เขามีการปั้นนักรับฟังพลังพิเศษนะคะ เพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะคนพิการ แล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพใจให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ โดยทางกรมสุขภาพจิตมีการสนับสนุนโครงการนักรับฟังพลังพิเศษ หรือว่า Gifted นะคะ เอ่อ Listener นั่นเองนะคะ ที่ริเริ่มโดยสถาบันวิชาการเพื่อความยั่งยืนทางสุขภาพจิต โดยคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันราชสุดา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็สติแอปนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานหลักนะคะ นั่นก็คือกรมการจัดหางาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และภาคีเครือข่ายพร้อมที่จะสร้างนวัตกรรมการให้บริการเป็นนักรับฟังผ่านช่องทางการรับฟังในกลุ่ม นักรับฟังผู้พิการที่ผ่านการอบรม นักปฐมพยาบาลทางใจหรือว่า My First Aid นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้การดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตเบื้องต้น เข้าถึงง่ายและก็ครอบคลุมในสถานประกอบการที่ได้รับการจ้างงานตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบห้า เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีความเสี่ยงจากการฆ่าตัวตายแล้วก็การทำร้ายตัวเองนั่นเองค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะทางท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตนายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์ก็บอกว่าปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านสุขภาพจิตที่กำลังเพิ่มมากขึ้น ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เดินหน้าค่ะในการส่งเสริมสุขภาพจิตของประชาชน ผ่านการพัฒนาเครือข่ายผู้ช่วยเหลือเช่น การจัดตั้งศูนย์ให้การปรึกษาสุขภาพจิตทั่วประเทศ รวมถึงการส่งเสริมนวัตกรรมใหม่ด้านสุขภาพจิตก็คือโครงการนักรับฟังพลังพิเศษค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางสังคมนะคะ ที่จะเป็นพลังเสริมบุคลากรด้านสุขภาพจิตในระบบ และยังถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ และเชื่อมั่นนะคะว่าจะสามารถดึงคุณค่าอันเป็นพลังพิเศษของผู้พิการออกมา เพื่อช่วยดูแลสังคม การสร้างให้พวกเขาเป็นนักปฐมพยาบาลทางใจ ที่มีทักษะการรับฟังอย่างลึกซึ้งนั้น จะช่วยให้การดูแลสุขภาพจิตเบื้องต้นของคนไทยเข้าถึงง่ายและก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งภาคีเครือข่ายก็มีความตั้งใจในการสร้างสังคมแห่งการมีสุขภาพจิตที่ดี ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง และจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับระบบสุขภาพจิตทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างสุขภาพจิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ค่ะ ในขณะที่นายสมาร์ทปัทมสุคนนะคะ ท่านเป็นรองปลัดกระทรวงแรงงาน ท่านบอกว่าโครงการนักรับฟังพลังพิเศษหรือว่า Gifted Listener นะคะ เป็นโครงการที่มีคุณค่า และมีความหมายอย่างลึกซึ้งในการส่งเสริมโอกาสในการมีงานทำสำหรับผู้พิการในประเทศไทย เพราะว่าการจ้างงานผู้พิการไม่ใช่แค่ภาระหน้าที่ตามกฎหมาย แต่คือการคืนศักดิ์ศรีและโอกาสให้กับคนไทยทุกคนได้มีที่ยืนในสังคมอย่างเท่าเทียม นี่คือหัวใจของนโยบายกระทรวงแรงงานในการผลักดันการที่จะมีงานให้ทำอย่างทั่วถึงและก็เข้าถึงเป็นธรรม ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการสนับสนุนการจ้างงานผู้พิการอย่างต่อเนื่อง ผ่านมาตรการต่างๆนะคะ อย่างเช่น การส่งเสริมการจ้างงานตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบห้า การฝึกทักษะอาชีพให้เหมาะสมกับศักยภาพ และการสร้างความร่วมมือกับสถานประกอบการเพื่อสร้างงานที่ใช่กับคนที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมเรื่องของความเท่าเทียมด้วยนะคะ โดยนายแพทย์จุมพจน์พรหมศรีดาท่านเป็นรองอธิบดีกรมสุขภาพจิต ท่านบอกว่าโครงการนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างสถาบันวิชาการเพื่อความยั่งยืนทางด้านสุขภาพจิต คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันราชสุดา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และสติแอปโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานหลักนะคะ อย่างเช่น กรมสุขภาพจิต กรมจัดหางาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ภาคีเครือข่าย ซึ่งโครงการนี้ก็วางแผนที่จะสร้าง แล้วก็เพิ่มจำนวนนักประถมพยาบาลทางใจ หรือว่า My First Aid นะคะ เพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตเบื้องต้นเข้าถึงง่ายครอบคลุม ขยายผลไปยังองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรมหาชน ภาคเอกชน มีเป้าหมายในการผลิตนักรบผู้รับฟังผู้พิการจำนวน ห้าร้อย คนด้วยกัน เพื่อที่จะดูแลสุขภาพจิตของคนในองค์กรจำนวนมากกว่า ห้าหมื่น คน และให้บริการรับฟังประชาชนอย่างน้อย หนึ่งแสน คนนะคะ ผ่านการอบรมในรูปแบบออนไลน์ แล้วก็ในรูปแบบของออนไซต์ด้วยนั่นเองค่ะ
อย่างที่บอกเป็นครั้งแรกในประเทศไทยแต่เชื่อว่าโมเดลนี้ ต่างชาติเขาก็สนใจนะคะ เพราะว่านอกจากการที่เรามาฝึกอบรมฝึกอาชีพสร้างอาชีพให้คนพิการพัฒนาศักยภาพเขาแล้ว เรื่องของการสร้างเสริมเรื่องงานวิจัยนวัตกรรมต่างๆที่เข้ามาควบคู่กัน ก็จะเป็นการสร้างโอกาสและที่สำคัญสุขภาพจิตตอนนี้มองข้ามไม่ได้จริงๆนะคะ
ค่ะ